เฮ้ยที่สุดเลย
กลับแล้ว
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีไปไหนเนี่ย
กลับแล้ว กลับบ้านไปยังวะบ้าน
กลับทำไมวะ ไม่น่ารักนะเนี่ยเราอะแหมโอ้ยเขินอ่ะ
ฮะ แปลก
เฮ้ยกระเป๋าของเลยวะ กินอะไรครับ
ๆกินข้าวอ่ะ
ข้าวอ่ะมีเงินไหมล่ะเฮ้ย จับเช็คอ่ะ โดนดิ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โดนดิ
ผ่อนอยู่ได้ไม่เอ้ย
โดนดิ
กินข้าวปะ
ไม่เข้า
เออพักก่อน
กินอะไร
กินอะไรก็ได้อะ
หาตังค์ก่อนเชี่ยขอตังค์เลย
หาดีๆ เดี๋ยวก็เจอ ไม่ไปไหนหรอก
ไม่มี
หาทั่วยัง
ไม่มี
ในกระเป๋าไม่มีเหรอใต้โต๊ะอะ
หล่นด้านล่างวะลงไปหาไหม
เดี๋ยวเก็บ
หล่นด้านล่างเหรอได้ลงไปหาเผื่อเจอด้านล่าง
เริ่มหิวแล้วอ่ะกินข้าวไหม
ไปก่อนเลย
ไป
หายแล้วเงินไม่พอ แม่งหาทั่วโรงเรียนแล้วยังไม่เจอเลยเนี่ย ข้าวก็หิวเงินก็ไม่มี
หาดีหรือยัง
มึงดูดิ มีอะไรเนี่ยกูยกเทให้ดูเลยเนี่ย
ตายแล้ว นี่ใต้โต๊ะก็ไม่มีนะ
ข้าวไงเนี่ย
ต้องมีแต่ไม้จิ้มฟันอ่ะไอ้เหี้ย
น่าไง อะไรไม่กินไม่ได้
ขอไปแลกเงินเถอะได้
กินข้าวเลยวะ
แต่กูคนอยากใช้
หิวข้าวเนี่ย
บูมตังมึงหายเหรอวะ
ไม่ได้ เออ ตังค์กูหายเฮีย
มันกันเลยไปไหนไม่รู้เนี่ย
หายดียังวะ
ไม้จิ้มฟันกูหายว่ะอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อถึงแล้ว
เจอเว้ยไอเห็นปะวะเพื่อน
เออ
ไม่เห็นนะเว้ย
มึงออกห้องทีหลังมึงเห็นปะไม่มีอ่ะมึงดูในนี่หรือเปล่า ไม่มี เก็บทีนี้อะไร
โอ้เห็นตังค์พวกกูครับ
เออไม่เห็นไหมวะ
เราไม่เห็นนะ
มึงบอกห้องคนสุดท้ายมึงไม่เห็นมึงเหรอ
เราไม่เห็นเลย กูกูเห็นว่าน้ำ
อะไรวะ
กูเพื่อนสนิทมึงอ่ะอยากจะเถียง
มึงกล่าวหากูนะเว้ย
กูกูเห็นอ่ะ ตอนน้ำมึงไปด้านล่างอ่ะกูเห็นมึงคอนโตน้ำเถียงกูปะ
ว่าไม่ใช่อ่ะไม่เชื่อใจเพื่อนกูเลยเว้ย
กูก็เชื่อใจเพื่อนกูว่าเพื่อนกูพูดจริงอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้อ่ะ
มันรับหลังมึง
นั่งอยู่กับมันตั้งนานอ่ะ
เพื่อนกูต้องไปเว้ย
มึงดูดิดีนะมึงพูดความจริงมาดิ
แต่มึงเชื่อใจกูอ่ะ ไม่ได้เอาไปเว้ย
เฮ้ยอะไรไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
ก็กูเห็นอะตอนน้ำอยู่ด้านล่างโต๊ะอะ
เออเพื่อนกูเห็นอ่ะมึงเอาไงเนี่ย
ไม่เอาไปมึงเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะไม่มีเหี้ยอะไรหรอก
เชื่อใจเพื่อนมึงเลยเว้ย